สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธี เก็บชายกระโปรงนะคะ กระโปรงนักเรียน ที่เวลาใส่แล้วคนเขาชอบบอกว่ามันบานนะคะ จริงๆแล้วเราไม่แนะนำให้เก็บนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเขาต้องการเก็บจริงๆ เราก็เก็บให้นะคะ แต่การเก็บให้มันหุบเนี่ยมันก็เก็บได้ไม่เยอะนะ อาจจะเข้ามาขนาดนี้ขนาดนี้ก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้เราจะเอาเข้ามาประมาณนี้นะคะ ประมาณสามสี่นะ เริ่มแรกก็ให้เราเลาะตรงชายนี่ออกก่อนนะคะ เราก็จะมาเริ่มตีเส้นตรงที่เราจะเก็บนะคะ เข้ามาเท่าไหร่ก็ตามที่เราว่าเลยนะคะ ว่าอยู่ที่ลูกค้า เราก็จะยิงตรงนี้ขึ้นมาให้มันรับกับก้นซิปตรงนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะ บอกเลยนะคะว่าไม่แนะนำให้ให้ซ่อมนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเขาอยากจะซ่อม เราก็ต้องทำให้นะคะ แต่บอกเราบอกไว้แล้วว่า มันไม่ได้หายบานนะคะ เพราะว่ามันเป็นทรงของมันอยู่แล้วนะ มันอาจจะเกิดจากการที่ว่า ผ้ากระโปรงตัวใหม่เนี่ยมันแข็งนะคะ มันก็เลยจะทำให้ทรงมันยังไม่เข้าที่นะ แล้วก็ไล่ตามที่ เราขีดไว้เลยนะคะ ตะเข็บตรงนี้เราจะไม่ตัดทิ้งนะคะ เราจะเหลือไว้ เพราะว่า ถ้าพลาดมานี่ก็คือเอาคืนไม่ได้แล้วนะคะ ต้องเหลือตะเข็บไว้ที่ให้แก้ เขาสามารถแก้ออกกลับคืนได้ที่เดิมได้ แต่ถ้ามันใหญ่มากก็เก็บตะเข็บได้นิดหน่อย ตรงนี้ก็เลาะออกนะคะ แล้วก็แบะตะเข็บ เราจะมาดูที่ตรงนี้นะคะ เราจะขยับมันลงมาอีกประมาณนี้นะคะ ทุกจีบเลยนะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เลาะออกนะคะ เนี่ยที่เรายึดไว้ตรงเนี้ยนะคะ ที่เราต้องวิ่งมันลงมาอีกเพื่อที่เราจะ พยายามทำให้จีบมันหุบขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เย็บเหมือนกันโดยรอบเลยนะ มีจีบกี่จีบก็ไล่ลงมานะคะ ตรงนี้เราก็เลาะออกนะ พอเราแบะตะเข็บออกได้แล้วนะคะ เราก็ พับชายกลับนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ที่เราขยับลงเพื่อ ซอฟความบานของช่วงนี้ออกนะคะ นี่นะคะ ลักษณะการที่เราเก็บแล้วมันก็จะออกมาประมาณหน้าตาอย่างนี้ ซึ่งเราบอกแล้วนะคะว่าเราไม่แนะนำ เราจะแจ้งลูกค้าทุกครั้งว่ามันไม่ใช่นะคะ แต่ถ้าเขาอยากจะเก็บก็คือเก็บให้ได้นิดหน่อยนะคะ อย่าเยอะนะคะ โอเคนะคะ ชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง YouTube เทคนิคงานซ่อมผ้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ